สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เช่นเคยเลยนะครับสำหรับปกติแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับในส่วนของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เกี่ยวกับวิชาชีพครูนะครับ มาแบ่งปันกับทุกคนนะครับ แต่สำหรับในวันนี้นะครับ พิเศษออกไปจากทุกวันนะครับ วันนี้นะครับจะ ยกตัวอย่างนะครับหรือหัวข้อนะครับ ในส่วนของสิ่งที่เป็นตัวเราเองนะครับ หยิบยกขึ้นมาพูดบ้างนะครับ วันนี้สิ่งที่จะพูดก็คือในส่วนของเรื่องราวนะครับ หรือว่าหัวข้อนะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องพัฒนาหรือว่าปรับปรุงนั่นเองนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็เมื่อกี้ลอง list ดูแล้วนะครับ ก็มีอยู่ 2 ข้อที่ต้องปรับปรุง แล้วก็อีก1ข้อนะครับที่อยากจะพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น ข้อแรกนะครับในส่วนของการปรับปรุงนะครับนั่นคือในส่วนของอารมณ์นะครับ บางคนคิดว่าผมอาจจะอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลานะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ ทุกคนก็มีอารมณ์ที่ขึ้นลงแตกต่างกันไปนะครับ แต่อารมณ์ที่อาจจะปรับปรุงเนี้ยนะครับ อารมณ์ในที่นี้ก็คือในส่วนของอาจจะเป็นในส่วนของการใจร้อนนิดหนึ่งนะครับ บางเหตุการณ์นะครับทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนใจร้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งได้ขับรถเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าตัวเองใจร้อนมากนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะปรับปรุงนะครับ วิธีการปรับปรุงง่ายๆครับ ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับนั่นคือในส่วนของนับ1ถึง10ในใจนะครับ ถ้าเกิน10 20 30บางทีถึง100นะครับ อันนี้ทุกคนก็ลองไปปรับใช้ดูได้ นะครับ ส่วนที่2นะครับ ส่วนที่2ข้อที่2ที่อยากจะปรับปรุงนะครับ นั่นคือในส่วนของการพูดนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยพูดดีนะครับ พูดฉะฉานนะครับ แต่ความจริงแล้วเป็นคนที่พูดเร็วนะครับ เป็นคนที่พูดเร็วมากนะครับ ก็อยากจะพัฒนานะครับ หรือว่าปรับปรุงตรงนี้นั่นคืออยากจะลดระดับความเร็วลงนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ควบคุมตัวเองอยู่นะครับ ควบคุมตัวเองอยู่ให้พูดช้าลงนะครับ ก็ยังไงถ้าทำได้หรือไม่ได้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันก็ได้นะครับ อีกหนึ่งข้อนั่นก็คือในส่วนของการที่อยากจะพัฒนานะครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ผมคิดมานานแล้วนะครับ ว่าอยากจะพัฒนาตัวเองนั่นคือในส่วนของการเรียนนะครับ เพราะเชื่อว่าการเรียนเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะครับ คนเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ เรียนรู้ไม่วันที่สิ้นสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะเรียนรู้หลายๆอย่างหลายๆแขนงนะครับ เพื่อที่จะนำเอาความรู้ตรงนี้แหละนะครับ มาพัฒนาต่อยอดตัวเองนะครับ แล้วก็จะได้สามารถชี้นำนะครับ แนะแนวนะครับ ชี้แนะให้กับนักเรียนนักศึกษาได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ก็มาเจอทุกคนคลิปสั้นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนลองไป ทำดูกันบ้างก็ได้นะครับ คิดก่อนนะครับว่าตัวเราเอง มีส่วนไหนที่อยากจะปรับปรุงหรืออยากจะพัฒนาบ้าง อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ตัวตนของเราเองว่าเรามีส่วนไหนที่เราอยากจะได้ปรับปรุงหรือพัฒนานะครับ แต่ละคนนะครับหลังจากทำแล้วนะครับ คิดว่าตัวเองจะต้องปรับปรุงหรือพัฒนาเรื่องไหนนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆแค่นี้เท่านั้นนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครับ